87กำหนดให้ log 2เท่ากับ p แล้ว3บวก log p ฐาน 5 เท่ากับข้อใด อันนี้เราก็แยกกระจายเขาบอกว่า log p เท่ากับ2เอ้ย log 2เท่ากับ p นะ log 2เท่ากับ p อันนี้ก็ log 2เท่ากับ p อย่างนี้นะเพราะนั้นก็3บวก log 8ฐาน 5 ก็3บวกกับ log 8 log 8ฐาน 5 อย่างนี้ ก็เท่ากับ3ก็บวกกับ log ก็กระจายแยกเป็น log 8ส่วนด้วย log 5 อย่างนี้นะก็เท่ากับ3ก็บวกกับ log 8ก็คือ8ก็คือ2ยกกำลัง3ส่วนใหญ่เจอเลข8ในคณิตศาสตร์นี่ต้อง2กำลัง3ตลอดอะ log 5คือ5ก็คือเลข5คือ10ส่วน2อย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ได้เป็น3ก็บวกกับย้าย3ลงไว้ข้างหน้า ก็เป็น3 log 2ก็ส่วนด้วย log 10ส่วน2ก็แยกไปเป็น log 10ลบ log 2อย่างเงี้ยลบ log 2ก็เท่ากับ3บวกกับ3 log 2ก็คือ p ก็ p ส่วนด้วย log 10ก็คือ1ก็ลบด้วย log 2ก็คืออะไรก็คือ p อีก เพราะนั้นเราก็จับบวกกันนี่คอนอก็คือเป็น1ลบ p นั้นคอนอตัวส่วนก็คือได้1ลบ p นี่1ลบ p 1ลบ p ย้ายขึ้นมาคูณ3ก็ได้เป็น3ลบ 3p 3มาคูณเนี่ยก็บวก 3p เพราะนั้นก็ลบ 3p ลบ 3p บวก 3p หมดไปก็เหลือเป็น3ส่วนด้วย1ลบ p ก็ตอบ